เอาละวันนี้จะมาเล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า พ่อ พ่องเข้มแข็งแปลกๆพ่อเข้มขรึมแปลกๆ เล่นโคตรยากเลยทุกคน เล่นแบบยาก ยากมาก ตอนนี้เราจะมาลองเล่นคนเดียวก่อน ถ้าไม่ผ่าน แล้วก็จะเล่นอย่างนั้นไปเรื่อย แบ่งเป็น EP นะ อัปเดตมาคือผ่านแบบทุกคนคือผ่านโคตรยาก มันมีทั้งระบบแบบ คนเปิด หน้าอะไรแบบนั้น แบบ พวกโรคจิตเปิดหน้าต่างไอ้พวกแบบไอ้คนที่มันมาคุยกับพ่อเราอะน่าจะใช่มาเปิดหน้าต่าง แล้วก็ต้องปิดถ้าไม่ปิดมันก็จะเข้ามา ไอ้ปิดผ้าม่านนะคือผ้าม่านไม่ใช่หน้าต่าง ชิวฉันเดา เขามีพูดด้วยวัตถุประสงค์ แล้วตอนนี้คือเกมอัปเดตมาคือ เล่นคนเดียวไม่ผ่านแน่นอน การอัปเดต <coughs> เล่นยากแบบโคตรเล่นยากแบบ ถ้าเล่นคนเดียวคือผมไม่ไหว แต่ <coughs> ว่าวันนี้ คุณเซเว่นไม่อยู่เราก็เลยต้องเล่นคนเดียวก่อน ไม่มาเขาไม่มา อ่ะ มันเป็นถุงขยะทำไมต้องใช้แปรง ก็ไม่เข้าใจ แล้วทำไมมันไม่เป็นแบบเศษแบบผงขยะหรือทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ โอเคช่างเขาเถอะเล่นไปก่อนเถอะ ช่างมันเถอะ เกมก็มีนั่นหลายอย่าง นี่มึงเห็นเป็นโทษครับมันเป็นแบบ เปิดเน็ตที่เปิดเน็ต แล้วทุกครั้งพ่อก็จะเข้ามา ปิด Wi-Fi ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Wi-Fi นะ เล่นเกมน่าจะผ่านหรือเปล่า แล้วทำไมตัวเรามันเก็บขยะได้แบบ ได้เยอะจังนำ ยำขยะ เกมมันอัปเดตขนาด เฮ้ย นี่มันคืนหมาป่าหรือเปล่า พระจันทร์เต็มดวงหมาป่าจะมาหรือเปล่า คืน werewolf ปะเนี่ย อะไรคืน werewolf ปะเนี่ย ทำบะหมี่ โอเค ผมไม่ชอบอย่างนี้ก็คือไม่รู้ว่ามันรู้สึกเองหรือเปล่าแต่ว่า เขานั่งให้เอง มันเขาย่อให้เอง ฮะ อันนี้เราทำทอด2ชิ้นเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ บะหมี่ก็อยู่ในมือทำไมมันไปทอดล่ะ ทำไมแล้วเกมนี้คือการทอดคือโคตรช้าเลยทุกคน ถ้าเล่นคนเดียวนี่คือแบบ โอเค แป๊บนึงนะขอทำอาหารก่อน ผมต้องทำอาหารทิ้งไว้ ปลึง สัก5จานแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่แต่ว่าผมไม่อยากตัดอะไม่อยากตัด ขี้เกียจตัดนะครับทุกคนคือลงแล้วลงเลยอะ แก้วน้ำ บะหมี่ เอ้า โคตรนาน ถ้ามา2คนมันน่าจะดีกว่านี้นะ ทำไว้แค่4จานก็ได้ ไม่ต้องถึง5จานหรอก เพราะว่าผมขี้เกียจ ไป อยู่นี่ถึงตี 5เลยชัวร์ ได้ยินเสียงพ่อพูด สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ ไม่เปิดดีกว่าอันตราย ฉันกำลังสงสัยว่าใครเคาะด้านนอก พ่อจะออกไปข้างนอกเพื่อตรวจสอบ พวกคุณสามารถดูทีวีในขณะที่ฉันอยู่ข้างนอก โอเค แต่จำไว้ว่าแน่ใจว่า คุณนอนหลับแล้ว ที่อ๋อโอเค เดี๋ยวพ่อจะโกรธ ไปที่ห้องนอนของคุณ โอ้โห เปิดเครื่องปรับอากาศโอเค แล้วก็ขจัด อย่างน้อยมันก็ไม่นาน โอ้โห มัน ทำอย่างนี้แบบทุกเตียงเลยเหรอ เอ้าแล้วผมมาคนเดียวคือต้องทำหมดเลยเหรอ โอเค A ลบ เดี๋ยวนะ9คะแนน มันก็ถูกไม่ใช่เหรอ โอ้โห1 คูณ 1ได้110โอ้โห นี่ก็ถูกอยู่นะ2 8 16อะ โอเค ถ้ามันได้10อะ เราไม่เข้าใจ9 คูณ 2 What the hell นี่ก็ไม่เข้าใจ ตะกี้มีแค่หมอนเดียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตะกี้มีแค่สองตะกี้ที่นั่นมี2หมอนเนี่ย เปิดเราเตอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็ปิดผ้าม่าน ไม่ใช่ ปิดไฟทั้งหมดในบ้านไม่ปิดอันนี้ก่อนเหรอ เดี๋ยวต้องปิดลงรถก่อนเลย ไฟ อยู่ดีมันปิดให้เองอ่ะคืออะไรอ่ะ ผมเริ่มหลอนแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็ปิด โอ้ ผมเกลียดระบบที่มันนั่งให้เองดูดิ ยังไม่ทำอะไรให้เลยมันนั่งเอง ก็ปิดแล้วก็ ปิดไฟ เปิด จะปิดทำไมกันครับเนี่ย ปิดผ้าม่าน การเล่นคนเดียวคือมัน แล้วอย่างนึงก็คือเราต้องขึ้นมาตรวจสอบตลอดอะ ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนคือต้องตรวจสอบตลอดอะ มันยากอย่างนี้แหละ ลงมาค่อย ขึ้นห้องค่อยปิดก็ได้ แล้วก็เปิดทีวีชั้นล่าง ได้ยินข่าว
This message is from the FBI. Beware of a mysterious and who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
ต้องลงไปเปิดประตูอีกโอ้โห
The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
ไปเลยแล้วครับตอนนี้
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact,
ไม่น่าจะรอด
retreat indoors, and call law enforcement immediately.
ไปกรอก น้ำก่อนดีกว่า
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
ขอเวลา ไปกรอกน้ำหน่อย
FBI, your safety matters.
เปิดประตูหน้าและตรวจสอบรอบๆของคุณ นี่แหละ จะเปิดทำไมกันครับเนี่ย ไปห้องนอนเพื่อ แล้วก็กล้องวงจรปิด โอเค พ่อกำลัง ปิดนอน พ่อแบบหน้าโคตรเกย์อะ หน้าใจเกเรจัดอะ โอเคเอาชีวิตรอดในคืนนี้ <sighs> ตรวจสอบหน้าต่างด้วย โอเค เอ้ย ยังไม่มี อ๋อ ต้องย่อง ต้องย่อง ต้องย่องเอา เปิดประตูไว้ตลอดเลย ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เพราะมันยังไม่รู้ โอ้ แบบที่มันต้องย่องเองอะ รอพ่อมาแล้วเราค่อย กินข้าวกินน้ำ นอนก่อน โอ้ กินน้ำก่อนเลย พ่อมาเร็วๆพ่อ พ่อ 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 พ่อมาเร็วๆพ่อร้องอยู่มาเลยปิด หน้าต่าง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวรอพ่อมาแล้วค่อยลงไปข้างล่าง พ่อมา พ่อมาเร็วเร็ว ออกซิเจนอีกโอ้โห ต้องทำหลายอย่างเกิน ตรวจสอบ ตรวจสอบเลยพ่อ พ่อ พ่อ พ่อร้อง พ่อ พ่อ ตายแน่ ตายแน่ คนเดียวไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ หลายอย่างเลยทุกคน ไม่ไหวจริงๆ เล่นคนเดียวไม่ได้